ให้ฟังเสียงบรรยากาศของธรรมชาตินะคะ เสียงนก ร้อง จิบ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 เพื่อทำมาหากิน ต้นข้าวตรงนี้สวยมากเลยครับ กำลังออกรวงเลย เต็มที่เลยครับผม สวยมากเลย โอ้ย ขอไปชมตรงนั้นหน่อยเถอะ สวยเหลือเกิน สวยมาก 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 ขออนุญาตนะคะ ลงไปถ่ายทำเลย สวยมาก โอ้โห นาใครเนี่ย โอ้โห สวยจังเลย วันนี้มาชนบทนะคะ ข้าวกำลังออกรวงแบบเต็มที่เลย โอ้ย สวยงามมากทุกท่าน เสน่ห์ของชาวนา เสน่ห์ของต้นข้าว มีแรงผลักดันมากๆเลยค่ะทุกท่านจ๋า